เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับอยู่กับผมตะกี้อีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการติดตั้ง VM virtualbox ที่อยู่บน Ubuntu กันนะครับ โดยขั้นตอนนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเข้าไปยังหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์หน้าเว็บที่ผมใช้งานอยู่นะครับไว้ใต้คลิปนี้เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการติดตั้ง ubuntu บน proxmox นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็ search ค้นหานะครับเป็น vmbox on ubuntu ได้เลยนะครับ ผมจะใช้เว็บนี้นะครับในการติดตั้งในวันนี้ เดี๋ยวให้เราเลื่อนลงมาสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ option ที่1นะครับ ก็จะมี step การติดตั้งนะครับตั้งแต่ option ที่1จนถึง option ที่3นะครับแต่เราจะใช้เพียงแค่1กับ2พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตั้งนะครับ ซึ่งในตอนนี้ VM virtualbox ของเรานะครับเขาจะให้เราติดตั้งในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน7นะครับ แต่สำหรับตัวติดตั้งที่ หน้าเว็บเขามีนะครับมันจะเป็นเวอร์ชัน6นะครับ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเปิด terminal ของเราขึ้นมานะครับเพื่อทำการติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าใช้งานด้วย user นะครับที่เป็น root นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำการตั้งในส่วนของ password เสียก่อนนะครับ แล้วก็จะเข้าใช้งานในสถานะที่เป็น root นะครับ ก็พิมพ์ su นะครับแล้วก็ตามด้วย password ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับผมจะใช้ root นะครับแล้วก็ @tergky นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการติดตั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บของเรานะครับ ในการติดตั้งนะครับผมจะใช้เงื่อนไขก็คือ copy แล้วก็วางอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ option ที่1นะครับแล้วก็ใน step ที่1นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการอัปเดต ubuntu ของเราก่อนนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการติดตั้ง virtualbox เลยนะครับ ซึ่งในการติดตั้งเวอร์ชัน virtualbox ในเวอร์ชันนี้นะครับมันจะเป็นเวอร์ชัน6นะครับที่เขาให้เรามานะครับ แล้วก็ตอบ Y นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ speed นะครับเพื่อ ลดระยะเวลาในการติดตั้งนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาสักนิดนึงนะครับ ในตรงนี้นะครับมันจะเป็นการติดตั้งโดยใช้แฟลชไดรฟ์นะครับ ผมจะข้ามไปเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ option ที่ 2 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะดูเวอร์ชัน virtualbox ที่เราใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ Copy ไปนะครับ สังเกตว่า virtualbox ที่ผมใช้งาน ที่เราได้ทำการติดตั้งเมื่อกี้จะเป็นเวอร์ชัน6.1 นะครับ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ ก็ Copy ต่อไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็ติดตั้งคีย์กันต่อไปนะครับ เราก็ติดตั้งต่อไปเลยนะครับ ก็ Copy ยาวไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เราทำการ อัปเดตอีกทีนึงนะครับ เราก็อัปเดตตามที่เขาบอกไปเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการอัปเดตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้ง virtualbox นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน7 นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆ สังเกตว่ามันจะมีวงเล็บ version number อยู่นะครับ เราจะใช้ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy ไปวางเช่นเดิมนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้ speed เช่นเดิมนะครับ เพราะว่า มันจะกินเวลานานนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการติดตั้ง virtualbox ที่เป็นเวอร์ชัน7 ลงไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการติดตั้งในส่วนของ path ลงไปต่อนะครับ ตรงนี้ผม Copy ผิดนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ให้เรา Copy ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ เป็นคำสั่งสุดท้ายนะครับ ก็ตอบ Y ไปเช่นเดิมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการติดตั้ง virtualbox บน Ubuntu Desktop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูเวอร์ชัน Ubuntu ที่เราจะได้ในตอนนี้นะครับ มาที่ Terminal เช่นเดิมนะครับ VBox Manage Version นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ ผมจะได้เวอร์ชันที่เป็น 7.0.14 นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดผ่านหน้าแอปนะครับ มาที่เมนูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างนะครับ แล้วก็มาที่ virtualbox นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเปิดใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูเวอร์ชันของเรานะครับ เขาจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นการติดตั้ง virtualbox บน Ubuntu Desktop นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดตามสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ